สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ ดูย่าพา
ดังไฟ
ดังไฟนะคะ
สลี
ดังไฟต้มหมักสาลีนะคะ ต้มข้าวโพดนะคะ
ต้มข้าวโพด
ที่เจ้าของแคบแห้งเบิ่งมาดังในที่คนอื่น
โอ้ยหลายพี่น้อง
ที่เพื่อนบ้านนะคะ มาต้มใส่ที่เพื่อนบ้านนะคะ
เออ ทำความสะอาดให้เขานี่ละ
มันสิเริ่มแปลนเรื่อยๆ แล้ว จักหน่อยเพิ่นก็เอาดิน
เอาโยนน้ำมัน
เพิ่นเริ่มเอาดินมาลงแล้วค่ะ เพิ่นเอาดินมาลงแล้ว
มันเอาดินลงก็ได้
จักหน่อยเพิ่นก็สร้างบ้านอีก
เก็บขยะ
เนี่ยเราก็ทยอยทำความสะอาดไปเรื่อยๆ เพิ่นสิต้มหมักสาลีเด้อค่ะเด้อ
ต้มมักสาลีบัด
ต้มเตาถ่านเฮาก็บ่ทันใจดอก
ดังฟืนโคนเนาะ มันก็ต้องใส่เคียงสิแหละ
ใส่เคียง
ฟืนโคนมัน
ใส่เคียง ใส่เคียงเด้อค่ะเด้อ
มันสั่นบ่สุกแหละ
พี่หม้อเฮาก็ได้ เอาน้ำเลยบ่ เปิดเลยบ่
น้ำ
หมักสาลีครึ่งกระสอบเด้อค่ะ
เออ
หักมาจากสวนนะคะ ครึ่งกระสอบอีหลีเด้อค่ะ หนึ่งก็คือมันบ่เบิดซึ่งเนาะ เฮาก็เลยต้องต้ม
เออ มันก็บ่เบิดแล้ว ซึ่งนิดหน่อย ต้องมันนานสุก
โอ้โอ้
ใส่ไฟ โอ้ หลายแล้วนะ
เป้งใส่ต้นนั่นไม้ไว้ เออ เดี๋ยวจังไปดับ
ต้มแล้วก็ไปยายเลย ปัน
ข้าวโพดข้าวเหนียว แซ่บคัก ต้มแล้วจะเอาเกลือมาใส่นี่ไปเนาะ
เอาเกลือน้ำตาลใส่จักหน่อย เขาเจ้าต้มขายน่ะ แซ่บๆ เขาเจ้าเฮ็ด
ใส่น้ำตาลนิดนึง
เออ โอ้ มันสิฟดได้อยู่บ่ มันน้ำยังหลายอยู่
ต้องตักน้ำออกไป
มัน
ลึกพี่ลือ ต้นหม้อ
เอาขามันปลูก ปีนเอา
เมนูเย็นนี้นะคะ เมนูเย็นนี้ แกงเห็ดนะคะ
ใส่ตัว
ใส่ตะไคร้ เห็ดนะคะ เห็ดบด
โอ้ ใส่หลายปานบ่อยู่
เอาออกเลย ถ้าจะว่าเผ็ด เอาออก เอาออก มันเผ็ด ใส่ไข่มดแดงพร้อมด้วยค่ะ หมากบวบ สดๆ เก็บมาจากสวน แล้วก็
นี่เป็น
ผักหวาน 50 บาท ซื้อมาจากตลาด
มันเผ็ด
เชฟย่าพานะ ใส่เกลือ ใส่เกลือ
ตำพริก
พอเห็นว่าเครื่องมันหลายแล้วก็เลยใส่หลาย
โอ้ ปลาก็ต้องเบิ่ง
บ่ตายเขาเบิ่งแล้ว เปิดเบิ่งอยู่
สูตรยาจังสิตัวเฮ็ดจังได๋
สูตรยาผ้าด้วยค่ะเด้อ อย่าลืมใส่ตะไคร้นะคะ จะได้หอมๆนะคะอยู่ทางใต้พุ่นละตะไคร้
เออหม้อฟดสักกันยังใส่ซุมื้อนี้ หม้อยังพันนิดนั่นอยู่เราต้องปรุงก่อน
โอ้ฮ้อนคักมื้อนี้ อากาศร้อนมาก ใส่น้ำปลาร้า
ใส่ปลาร้า
ปลาร้าดิบ
มันฟดหม้อฟดเราก็จังเอาซุ่มนี่ใส่
คุณบอกอีโพถ้าเรามาเช้าก็ทอด
โอ้ยระบบกินผักกะลาดอกพัดตู้นั่น
ใส่หยังบัดนี้เบะไข่มดแดง
เออเอาไข่มดแดงใส่ซะก่อนแล้วก็เอาผักลง
เดือดแล้ว
ดูบ่ก้อยนะบ่
ขวดลงเลย บ่มันหลายอย่างละ มีต้มเนื้ออยู่เด้ ยังเหลืออยู่ซื้อมาน่ะ
เดี๋ยวจะไปแย่มาก้อยให้อีแม่
เออบ่ยากดอกอันนี้มีแต่ไข่ฝากมัน
ไข่ฟากไข่ตรงผสมกัน มันก็เริ่มแก่ไปเรื่อยๆแล้วเนาะไข่มดแดงก็ได้ เมื่อนั้นพอได้แต่ไข่ตุง
มันก็เอามาบวบใส่
มันขึ้นก็แซ่บนะเบนะแกงปลามาเบนะ
แซ่บอยู่
เศร้าก็มาซ้ำ
โอ้บักบวบงามคักอ่อนๆเลยเอาปาดหม่องแกมันออก
นางเอกช่องตัวก็เป็นแบบนี้นะ
น้ำอยากหลายอยู่นะเบ๊ะ จังได้สดเนาะ
สด
ใส่น้ำละลายมัน
จังได้สดจังได้สด
เอาหวานจะหน่อยก่อน
ผักหวานก็สิใส่เบิดบ่บ่ไว้ใส่แกงหน่อไม้บ่
โอ้บ่ใส่ละมันสิโลน
บ่
หลายมื้อละ
เอาไว้ดนมันบ่แซ่บเนาะ
แกงน้ำมันสดๆเลย น้ำมันสด
อ่อนๆเลยผักหวานอ่อนๆเลย ใส่ผักหวานลงไป กับผักอีตูพร้อมกันเลย ใบแมงลักนะคะกับผักหวานนะ
พร้อมกันตัว
ผักหวานเขาเจ้าปลูกเนาะ
พอดี
แม่นบ่เบะผักหวานเขาเจ้าปลูกผักหวานปลา
ผักหวานปลูกนั่นล่ะ
ผักหวานปลาแต่ปลูก
รดน้ำ โอ้ยบาดนี้ คักหลาย พอดีทั้งน้ำทั้งตอน ย่านนี่ <laughs>
อิหยัง
เว้าเฮ็ดนี่วะอุ้ยรวยอยู่บาดนี่
ข่อยตัดตีนเนาะ
เออก็ตัดเอาซ้ำนี่ละ
ป้าออนเราบ่ตัดเนาะเราอยากกินตีนมันเนาะเราบ่กินตีนมันมันเฒ่า
โอ้ ยนางเอก
ตีเขาโกลืดเอาลืดเอาได้เลย
นางเอกช่องตัวก่อนนั่นมีตีนเดียวหั่นเด้กูยำบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นหักลีลาชื่อน่ะอีโพว่าโอ้ย
เอาก็ยำบ่ได้เนาะ
ยำได้อยู่อีโพว่าเออพระเอกช่องตัวหั่นว่ายำได้อยู่ว่าซั่นเออ
พระเอกแขวดีเฮ้ย นางเอกแขวบ่ดีก็เลยจมจักหน่อย้
เอ ยขนาดว่าพระเอกใส่ฟันปลอมนั่นยังว่ายำได้อยู่
ผงนัว ขาดไม่ได้คือผงนัวนะยาพา บ่ใส่นี่ บ่แซ่บเด้อ
โอ้ยขาดอัน
เพิ่นฮ้อนนั่น บัดอาบน้ำแล้วพัดหนาวว่าซั่นยายพา
หนาวตัว เอาอุบาทว์จนสิเป็นลม
ผักหวานก็หวานแล้วยาย พอแล้ว
บ่
พอแล้วจ้า พอแล้ว สองบ่วงแล้วจ้า
อีก เนี่ยมันนัวเนาะ
คนค่ะ
โอ้ย อุ้ย หักตัวเนาะสร้างเนาะ แนวกินแนวอยาก
สุดๆ แล้วเด้อค่ะ เมนูนี่เด้อ
บาดนี้มันก็สิสุกเด้อบาด
ก็สิซิมตัวบาดนี้ เออ ซิมอยู่บาดนี้เชฟย่าพา เป็นจังใดบาดนี้ แซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บ แซ่บหลาย
คือว่าจางซั่น
สีจางแน่
จางกับน้ำปลาแดกใส่
จังหน่อยคุณแม่
เมื่อคืนไปแกงใส่น้ำปลาแดกก็ยังคักโทษ
จับดีๆ เด้ มันหลุดมือนั่นเบิดเด้ ตอนปลาแดก
ตอนปลาแดกกับตอนเดียวอันนี้ยังพันได้กิน
เอาไว้ให้จีบเด้
แซ่บหลาย
อยู่ไส
นี่ถ้วยเด้
โอ้ ขอเคลียร์แล้วจ้า
ปลาแดกใส่ตำ
ใส่อีกก่อนจักหน่อย พี่น้องเอ้ย
จาง
มันบ่นัวปานใด เอ้ย ปรุงบัดนี้
ปรุงได้
มันสิเปื่อย บ่แซ่บนะ
เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ โอ้ย มึงเอามาคน เออ เอา มันบ่แซ่บ เอา บ่แซ่บอะเดี๋ยว มันบ่นัว เอาเกลือ เอาเกลือใส่ด้วยค่ะ สูตรยาพา ใส่เกลืออีกนิดนึงนะคะ
จางหลายก็บ่แซ่บเลยอะ
โอ้ย มืด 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 มุมนี่มืด แซ่บแล้วบัดนี้เบ๊ะ ชิมมาอยู่ เอาก่อน
คักบาดนี้
คัก แซ่บ พร้อมทานค่ะทุกคน
แกงแซ่บ ไข่มดแดงใส่ผักหวานเนาะก็สุดยอด แล้วก็เผ็ดบด
แซ่บ เดี๋ยวอุ่นต้มเนื้อก่อนจักหน่อย จังกิน
เออ เพิ่นรับ
อุ่นฮ้อนๆ เลยนี่ต้ม
เอาไปงานของ
ต้มขม พร้อมเสิร์ฟนะคะ เออ ข้อยซื้อมาตอนเที่ยง เราอันกินข้าวแล้ว เราบ่อยากแล้วนะ มาเด้อค่ะเด้อ กินข้าวกับย่าพาเด้อ ปู่พองยังบ่ลงมาเลย โพะมาเด้อ โพะเด้อ
สามตัวคือแสนหนึ่งหมอว่า หมอที่ช่วยนี่
มาเด้อค่ะเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ น้องป้อง
กระดอง 300,000 น่ะ เรา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่